มาแล้วค่ะ EP 2 ทำเล็บหรือถ่ายรูปยากกว่ากันคะสาว คือแบบแต่ละมือแต่ละ day มาก เชื่อไหมว่าทำเล็บแต่ละทีนะ เราก็ต้องคิดคอนเทนต์ว่าเราจะถ่ายรูปแบบไหน จะถ่ายรูปตรงไหน จะถ่ายยังไง ทำมือยังไง วางมือยังไง บางทีถ่ายไปเป็น10ใช้ไม่ได้เลยค่ะ หัวจะปวด จะถ่ายแต่ละทีก็ต้องบิ้วกันไปอ่ะสวยอ่ะทางนี้สวย อุ้ยทางนี้สวยกว่า อย่างนี้สวย เอ้ยมุมนี้ได้ อันนี้สวย เอ้ยอันนี้สวยจริงว่ะแล้วก็ที่เห็นนะคะ ไฟนางฟ้าค่ะได้ซื้อมาเพิ่มแล้ว เพราะว่าที่บ้านเรารู้สึกว่าหลอดไฟมันไม่สวยพอมันต้องกี่วัตต์เฮ้ยทุกคน แต่เอาเถอะกี่วัตต์ก็ไม่สนเพราะนี่ถอยมาแล้วจ้าไฟนางฟ้า แต่ถ้าถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่สวยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนฉากค่ะทุกคน แล้วมันจะสวยขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม ถ้ามันจะสีแดงแล้วก็สีลูกแก้วขนาดนี้ ฉากหลังก็ไม่พ้นต้นคริสต์มาสเอ่ยคริสต์มาสใจอยู่แล้ว
อันนี้สวยกว่า สวยจึ้ง
เห็นไหมทุกคน ถ้าถ่ายไม่สวยก็อย่าโทษตัวเองค่ะ ให้โทษกล้อง โทษไฟ โทษมือ โทษฉากอะไรก็ว่าไป เพราะถ้าเอาแต่โทษตัวเอง แล้วคนอื่นจะผิดได้ยังไงล่ะ เนาะ อ่ะ กลับมาที่เล็บของเราดีกว่า แดงขนาดนี้ Red Nail Theory ต้องเข้าละไหมล่ะ